โอ้โห ควันขโมงเลยครับ กำลังมาครับกำลังมา
ตายในหัวหน้าเขาจะมาเขา
เอาครับตอนนี้ ครับท่านรอง เอามา
เป็นไงเรียบร้อยดีไหม
เหตุการณ์ไฟไหม้ป่ายูคาลิปตัสทางเข้า บ้านหนองฝายหมู่ 5เพลิง ในระดับ 5 ขณะนี้ เพลิงสงบแล้วครับ มีสัตว์รอดชีวิต1ตัว ขอมอบให้นายครับ
มันสิกัดบ่ละไส้